โอเคสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ อบรมอะไรวะผมจำไม่ได้ <laughs> ปัญญาพรเข้ากล้องหน่อยก็ดีนะปัน เยอะมาอีก เย้ อ่ะถือไว้ เดี๋ยวเช็คก่อนว่าไลฟ์มันขึ้นดีไหม
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
โอเคไม่มีคอมเมนต์อะไรขึ้นเลยจ้า
พิมพ์ไม่ได้เหรอ
พิมพ์อะไรไม่ได้หรอก คอมเมนต์ โอเคภาพขึ้นมาแล้วจะเปลี่ยนมาเป็นภาษาอะไร แมวแล้ว
ภาษาอังกฤษ
พิมพ์ไปทำไมภาษาอังกฤษ
พิมพ์ว่า FC
<laughs> โอเคเช็คเสียงด้วย เดี๋ยว
ตั้ง delay ไว้เท่าไหร่
ไม่รู้ไม่ได้ตั้งไว้
แต่นี่มา delay แล้วเนี่ย
มันก็ดีเลยเยอะไม่กี่วิหรอกมั้ง นี่ ขึ้นละ
พิมพ์ดี FC
<laughs> กดให้ตัวเอง เพื่ออะไร โอเคมันขึ้นอยู่กดไลค์ขึ้นมา เน็ตโรงเรียนก็ถือว่าดีอยู่นะ 5G ไม่ ก็ดีนะ ในอนาคตกะว่าจะเอากล้องใหญ่มาใส่ดีกว่ามาต่อแต่ว่าอุปกรณ์ยังไม่พร้อม ก็เอากล้องโทรศัพท์ไปก่อน อันนี้เป็นโครงงานของโรงเรียนเนาะ โอเค ส่วนไอเคเมื่อไหร่จะมาวะ
ขี้แตกในห้องน้ำ
<laughs> เออใช่เล่าเรื่องของไอเคนดีไหมตอนม.1 มี
ได้นะได้
เออตอนม.1รู้จักไอเคนได้ยังไงวะ
เออ ไม่รู้จักตั้งแต่ อะไรนะ
ประถมอ่ะ
เออรู้จักประถม
ตอนไหนวะ
มัน ตั้งแต่ป.3 ป.4มั้ง
โอ้
มันชอบทำตัวทุเรศ
ดูได้แบบไหนวะ
แบบมันชอบเอาถุยน้ำลายใส่จานข้าวคนอื่นอ่ะมึงเข้าใจไหม
โอ้โห
มันทุเรศอ่ะมึงเข้าใจไหม
โอ้โห
แบบคนอื่ นก็เลยล้อมันอ่ะมึงเข้าใจไหม
ล้อว่ายังไงอะ
ไอ้ลูกชิ้นเน่าไอ้
<laughs>
ไม่ขายลูกชิ้นเน่าไอ้
ไอ้ลูกชิ้นเน่าและอะไรอีกหลังจากป.3ขึ้นมาป.4มีอะไรนะ
ก็ต่อยกับไอ้เวล
อ๋อต้อง
ต่อยกับเวลต่อยเวลต่อยเวลปากแตก
โอ้
เออ
แล้วโดนอะไรบ้างอะ
ก็โดนคู่บนอ่ะทั้งสองคนอ่ะโดนคู่บนทะเลาะกัน
<laughs> แล้ว นอกจากต่อยไอเบลตอนป.4แล้วคือมีอะไรอีก
ไม่รู้ว่ะแม่งเยอะอ่ะ
ตอนป.5ด้วยป.5ล่ะ
อืม ยากว่ะ
ตอนป.5จำได้ไหม
ไม่ได้ จำได้อย่างเดียวคือมันถ่วน้ำมันใส่จานข้าวคนอื่นเนี่ยจำได้เลย
<laughs> เอ้ย เปลี่ยนฟิลเตอร์ด้วยบ่ฟิลเตอร์นี่ก็สวยดีแล้วนะปัน อย่างเหรอ
โหลด test โหลด test เสียงดีออกเสียงออกจากนี่หรือเปล่า
ถือไว้ อืมไอเคมันไปนานแบบนี้ได้เวลาเล่าเรื่องของไอเคน แล้วตอนมหนึ่งเนี่ยมหนึ่งวีรกรรมของมันนะมันทำอะไรมันจะโดนชาวบ้านแกล้งเหรอ ชาวบ้านแกล้งอะไรวะจำได้ไหม
ไม่ดิ ไม่ได้ชาวบ้านแกไอ้เคนมันแก้คนอื่น
แกล้งอะไรบ้างอะ
ไม่รู้อ่ะแบบ จิ้มตูดอะไรเงี้ย
เล่นเลยมันเด็กเหมือนเดิมเลยเว้ยแต่ไอเคมันมาแล้ว <laughs> รีบเล่าดีกว่า และฉายามันก็เยอะมากๆเลยไอเคเลยใช่ โคตรเยอะ เคมันอยู่มันทำอะไรอยู่ข้างนอกอ่ะมันยังไม่เห็นเข้ามาเลยโอเคมันเข้ามาแล้ว โอเคกิตติทัศน์มาแล้ว เขาไลฟ์สดกันอยู่ปะครับ
ได้โทรศัพท์มาไหม
ทำไม
ได้มาไหมล่ะ เอา
เอาเข้ากล้องมาสิบักกิติทัศน์ เดี๋ยวมาทางนี้ดิ มาใกล้ๆเข้ามา เข้ามาอีก โอเคสามคนพอดีเลย
ถือ
เอ๊
อะไร
มันคือไมค์ไง นี่เห็นหรือ
ฮัลโหล test 1 2 3ได้ยินไหม น่าจะแหละ
จะพูด วันนี้จะพูดเรื่องอะไรดีฮะ
เรื่องนั้นแหละ
เอาดีๆว่ะเอาดี
อันนี้ก็เป็นวันที่น่าเบื่ออีกวันหนึ่งแต่นั้นก็ได้ข้าวฟรี
ๆใช่โบ
ก็มาโครงการนี้ก็ ดีครับดี
อืม <laughs> อืม วันนี้ก็มาอบรมก็ได้ความรู้เกี่ยวกับการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์หลายแพลตฟอร์มเลยฮะ หลายแพลตฟอร์มเลย
แต่ได้แค่เฟซนะ
อืมใช่ก็ เดี๋ยวเราค่อยเอาคลิปจาก Facebook เนี่ยไปเผยแพร่ เอาทุกที่เลย ทั้ง YouTube TikTok อ่ะ โอเค
เท่านั้นแหละ
<laughs>
ก็เท่านั้นแหละโอ้ยากเลยวะ
โคตรเกย์เลย เอาฟิลเตอร์อะไรดีนี่ โอ้ทำไมสีมันมืดจังวะ
อืม
สีเข้มเกิน นี่โคตรขาว วุ้งวิงวุ้งวิง <laughs> เหมือนผู้หญิงเลยเว้ย
วิ่ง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 
เฮ้ยปากเหมือนทาลิปสติกเลย
ก็เหมือนฮา
ไอเต้แม่งสามีหำ
สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮ
เต้เต้เต้
ฟิลเตอร์อะไร สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮ
ว้าว
เล่นอะไรเนี่ยฮะ
เล่นฟิลเตอร์
ฟิลเตอร์อะไรนี่ <laughs> ฟิลเตอร์อะไรนี่
เที่ยวอย่างสายน้ำ
เหมือนสายน้ำอันนี้ตาปลานี่คืออะไร
กบ
ไม่พบใบหน้า มึงคิดว่ากูเป็นหน้าผีได้ไงวะ
นักเก๋มากกว่า
โอ้ยไอเกเคนไง
ใส่เล่นพวกฟิลเตอร์หน้าไม่ได้
<laughs> เอ้ยฟิลเตอร์อะไรนี้นี่มันฟิลเตอร์อะไรเราจะมาลองเล่นกันนะฮะ อันนี้ฟิลเตอร์อะไรฮะคุณปัญญาพร
ฮะ
นี่คือฟิลเตอร์อะไร
ผมอ่านไม่ออก
อ๋อแล้วลักษณะของ ฟิลเตอร์ที่มันแสดงให้เราเห็นเนี่ยมันเป็นลักษณะยังไงฮะ
ขาวจั๊ว
ขาวจั๊ว อ๋ออันนี้เป็นฟิลเตอร์ของผู้หญิงหรือเปล่าหรือฟิลเตอร์ของอนิเมะผู้หญิง
ใช่ ผู้หญิง
อ๋อแล้วอนิเมะตัวนี้เหรอ
มันรู้จัก
ไม่รู้จักเหรอ ไหนลองเล่นฟิลเตอร์อื่นดูสิเนี่ยฟิลเตอร์นี้น่าสนใจนะ ไม่พบใบหน้าอีกแล้ว
เป็นไง
ทำไม่ได้ ฟิลเตอร์ทำไมมันเล่นไม่ได้เหรองง เอ้ย หมดแล้วเหรอฟิลเตอร์
รู้สึกจะได้แค่เนี้ย
โอ้คุณภาพของไลฟ์ในโรงเรียนนี่ถือว่าสุดยอดเลย แต่ว่าฟิลเตอร์นี้มันดูแปลกๆจริงวะ คุณภาพของไลฟ์ในโรงเรียนนี่ถือว่าสุดยอดเลย ส่วนกิติทัศน์เขาก็อยู่ฝั่งนู้นนะฮะไม่รู้ว่าเขาทำอะไรของเขานะเราไม่รู้อะ เนี่ยเขากำลังทำอะไรเราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับเหมือนเขากำลังมีความสุขกับโทรศัพท์ของเขานะครับผมนะ ส่วนพวกเราก็มาไลฟ์สดกันนะ ใช่ใช่
โยโยโย
<laughs> โอเคครับพี่น้องอย่าใดทุกท่านเฮ้ยเล่นการเมืองแล้ว <laughs> เฮ้ยสุดยอดเลย เนี่ยใช่ไหมกิติทัศน์ ไม่
นี่ข้างในไลฟ์อยู่ใช่ไหม
ไลฟ์อยู่ครับผมนี่ครับ
โอ้ยแจ๋วเลย
นี่ครับจอมอนิเตอร์ดูครับ
เออเอาอันนี้เป็นมอนิเตอร์
ครับ
อ๋อ
นี่ครับเห็นไหมผม
อืม
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมที่ดูตอนนี้กับดูย้อนหลังใช่ไหม
ครับ
วันนี้เรามาอบรมโครงการอะไรเราก็บอกไป
ใช่ครับผม
แล้วก็สิ่งที่เราได้ กิจกรรมที่เราทำอยู่ตอนนี้ตั้งแต่เมื่อเช้าจนถึงตอนนี้เราทำอะไรไปบ้าง องค์ประกอบอะไรบ้างที่ มันมีอยู่5องค์ประกอบใช่ไหมที่จะทำให้เราสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ได้อะไรประมาณเนี้ย นะเดี๋ยวบอกเพื่อนๆไปโอเคทบทวนนะ
โอเคครับผม ครับผม
ไม่บอก
<laughs> โคตรกวนตีนเลย
บอกเลยไม่บอก
โคตรกวนตีนเลยบอกไม่บอกเนี่ยฮะ โอเคครับอันนี้คือเด็กเกณฑ์ของเรานะครับเดี๋ยวเราจะตบหัวมันเล่นนะครับผมเนี่ยนี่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 โป๊ะโป๊ะนี่นี่ <laughs> การทำร้ายร่างกายไม่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะฮะอันนี้คือการแสดงนะครับอันนี้เราไม่ได้ตบกันจริงๆนะครับ ใช่ไหมครับปัญญาบร
ใช่ครับใช่ครับเนี่ยเขาทำไว้นี่เป็นตัวอย่าง
เนี่ยครับอันนี้ควรกระทืบเลยครับเราไม่สนอะไรเลย <laughs> ล้อเล่นครับล้อเล่น <laughs> ก็ตอนเช้าที่อบรมเนาะก็ เป็นเนื้อหาการอธิบายเนื้อหาก่อนเนาะอันนี้คือตอนภาคปฏิบัติ ก็คือลองไลฟ์สดด้วยแล้วก็ ทำคลิปสั้นเนาะวิดีโอสั้น <laughs> ฟิลเตอร์นี้ทำไมชอบแท้ฟิลเตอร์นี้เป็นอะไร
เพราะพี่ไหนอยากใส่น้ำ
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ไปเล่นอะไรกับมัน ไม่น่าเล่นกับไฟเลย อ่ะถือไมค์ไว้ก่อน
ครับ
แล้วก็
เขาหนีไปแล้วอ่ะ ดูอ่ะทิ้งผมให้ไลฟ์สดอยู่คนเดียวอ่ะดูทุกคนดู ดูเขาอ่ะ
โอเคเว้ย เกมภูมิเลย
ดูเขาดี
โอ้ฟิลเตอร์ใหม่ ทำไมเสียงมันหายไปล่ะฮะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
โอเคเสียงมาแล้วจ้ะ เอ้า โอเคฮะ ไอ้ยาเสียงสะท้อน เรียบร้อย โอเคครับผม ในอนาคตว่าจะไลฟ์จะต่อกล้องตัวเนี้ยใส่กับโทรศัพท์เพื่อไลฟ์สดนะแต่ตอนนี้ก็คือ มันไม่มีตัวแปรเสียบไม่ได้ ก็เลยทำแค่เอามาถ่ายเอากล้องโทรศัพท์มาถ่ายก่อน แต่ในอนาคตไม่แน่นะ ใช้กล้องใหญ่ไลฟ์สด ทำไมมันไม่ติดวะ อ๋อนี่ไง นี่ ถ่ายรูปไปดูโอ้ทำไมภาพมันมืดเนี่ย <coughs> นี่เลย คนดู500คน <laughs> แล้วเพิ่มแสงสูงๆเลย นี่ครับผม นี่ ไม่โฟกัสอีก โฟกัสยัง
ไม่ไม่ไม่
ไม่โฟกัสอีก
ว่าต้องแนวตั้งเหรอ
ได้ยัง <laughs> อยากเลยนะ ช่างมันเถอะ ถือว่ามันได้ภาพอยู่ โอ้สุดยอดเลยมีกล้องใหญ่ด้วย ไลฟ์สดไม่รู้ว่าจะพูดอะไรเล่าประวัติ อะไรดีปัน
โอเค
ประวัติไอเคน
เราบอกตัวเองหน่อยดิ
ฮะ
เราประวัติตัวเองหน่อย
เออผมก็เป็นแค่ชายคนหนึ่งจบ
ประวัติเขามันสั้นมากแต่เราเล่าไปแล้ว
นี่เล่าประวัติ
<laughs> เดี๋ยวให้ดูวิดีโออะไรไม่รู้ <laughs> ดูได้หรือเปล่านะ <laughs> ดูเรื่องอยู่ในกล้อง นี่ด้วย การถ่ายก็ถ่ายด้วยโหมดแมนนวลก็คือปรับเองทุกอย่าง ไม่ได้ชำนาญหรอกแต่แค่ชอบปรับเอง มันก็สวยดีนะปรับเองบางทีก็ได้รูปขี้เหร่ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่ามันจะได้ดีหมดทุกอย่าง
เคนนี่เซเว่นไหม
ซื้ออะไร
โคตรเจ๋งแจ๋วเลย
ฝากปากไว้นะผมไม่บอก
โคตรกวนตีนเลยเว้ย
ผมไม่บอกเรื่องวันนี้หรอก ไปดูไลฟ์สดอื่นเอา
โอ้ทำไมว่าอย่างนั้นเหรอ
มันมีแฮชแท็กอยู่ไปหาดูเอา
โอ้ใช่บอก
ถ้าอย่างไงก็ต้องแฮชแท็กเดียวกันอยู่แล้ว
คิดดีว่ะ <laughs> ไม่กูออกรายการอะไรวะเนี่ย ใช่ไหม ไม่สนลูกใครเลยคนอยู่ข้างๆเราก็ไม่สนลูกใครเลย
ปากเขาแดงเลย
โอ้โหนี่มันกะว่าทาลิปสติกอันนี้ไม่ใช่เลือดอาบปากแล้วไม่ใช่หรอ ดูเลย
อืม
เจ๋งแจ๋ว
ทำไมนี่มันโฟกัสทำไมอันอื่นไม่โฟกัสวะ
มันโฟกัสแต่หน้าเรา
เออแต่ฟิลเตอร์แบบต้องใช้หน้าแบบไม่โฟกัส
กวนตีนวะ โคตรกวนตีนบอกจริง
เออ
เราไม่แน่ใจว่าไลฟ์นี้มันเป็นสาธารณะหรือเปล่ามันก็เป็นสาธารณะ แต่ว่าทำไมไม่เห็นวะ
ต้องถามคนปรับครับ
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โอ้เป็นหัวเลยกู
แปลกแฮะ นี่เมื่อกี้มันฟิลเตอร์โบราณนี่วะ ทำให้เหมือนวิดีโอย้อนยุคซีปัน
สำหรับคนที่ไลค์ไปแล้วนะครับ คนที่ยังไม่ไลค์ก็ ต้องรีบทำนะครับ
ไม่ทำ
ก่อนที่จะสิ้นสุดไลฟ์สดนะครับ เราอย่าลืมนะครับ บอกว่า ยังไงก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย พวกเราสร้างเพจมาเพื่อที่จะ
อาจารย์ช่องผมช่องเดียวนะอย่า ไลฟ์สดอื่นนะไม่เอาไม่ดี
มาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ในอีก
ไหนเต้นให้ดูหน่อยดิปัญจพร
10 ปีข้างหน้า เดี๋ยวเรา
พี่เตอร์ดับจังวะ
FC ทุกท่านมาติดตามพวกเรา ถ้ายังติดตามอยู่จะเห็นความเปลี่ยนแปลง จากที่เราฝึกวันนี้เราเรียนวันนี้อีก 10 ปีข้างหน้าพวกเราอายุเท่าไหร่ครับ
อีก10 ปีข้างหน้าเราก็อายุ26 ปี
25 ใช่ไหมครับ
ไม่กู 25
ถ้า 25 อายุ 25
กู 26
อีบ้า
เนี่ย
ไอ้น้องไอ้น้อง
ก็น่าจะเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ ก็ช่องก็น่าจะพัฒนาไปได้
10 ปี
เยอะ เยอะแล้วนะครับ
เอ้าพอยึดใหม่แล้วไม่พูดโอ้
โอเค เอาไปไลฟ์สดให้เสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแพลตฟอร์มต่อไปก็คือ TikTok นะครับ เราจะไปดูกันว่า
เราไลฟ์สดใน TikTok ไม่ได้เอาทำไมวะ
TikTok เขาสร้างรายได้ยังไง เขามีระบบ
เราไลฟ์สดใน TikTok ไม่ได้ยังไม่ผ่านเลยจ้ะ
มีเกณฑ์ การผ่านมีผู้ติดตามเท่าไหร่ถึง
อืม เพราะเรากากครับใช่
สามารถที่จะมี
<laughs> เรากาก
ของรางวัลที่แปลงมาเป็น
เฮ้ยทำไมต้องว่าอย่างนั้นน่ะ
เหรียญและเป็นดอลลาร์ได้นะครับ
แอบถ่ายกัน ตัว นี่ ครับผม <laughs> เขาไม่สนลูกใครเลย ก็จริงเจ๋ว ปิดเอากล้องไปชาร์จดีกว่า แบตไม่เข้าเลย
ชาร์จเลย ชาร์จเลยไปชาร์จเลย
หืม รู้สึกว่าไลฟ์มันเริ่มกระตุกแล้วบักคำ
เหรอเน็ตเปล่า
ไม่รู้น่าจะเป็นเพราะเน็ตละมั้ง
เพราะเน็ตหรือเปล่า
ปกติเวลาไลฟ์ก็เกี่ยวกับเน็ตนี่แหละ
อืม
ใช่ไหมครับทุกคน
ต้องใช่สิ
ถ้าใครมีความรู้ด้านนี้ก็มาตอบหน่อยก็ได้นะผมแค่แกล้งโง่เฉย
ก็โง่จริงอ่ะ ไม่ได้แก้ครับอันนี้ความจริงนะ
ๆโอ้ยพูดความจริงแบบนี้ได้ไงอ่ะเราไม่ได้เลย
เราไม่ได้ดิสังคมอ่ะ
โอ้ย
โอ้
อะไรอ่ะโอ้
หนีไปอีกแล้ว ฟิลเตอร์เหี้ยแล้ว อืม
เฮ้ยแม่เจ้า เราจะเล่าการ์ตูนเรื่องอะไรเราก็ไม่รู้
แล้วไฟฟ้านี่คืออะไรวะ
เปิดแฟลชทำไม ปิดเถอะมันไม่ได้ใช้อะไรมันไม่ได้ช่วยอะไรหรอก เสียเงินแล้วคุณด้วยลูกเปิดเพลงมาเลย ไหนลองพากย์เสียงดูสิเสียงคนเด็กคนเล็กอะไรก็ได้
ฮัลโหลครับ เหรอครับอย่าลืมติดตามด้วยครับ เพจนี้ดีมากๆครับจริงให้ความรู้ดีๆดีมากอันนี้ดีมากเลยครับ ความนี้ดีๆอย่างนี้มีเนี่ยครับ
หลานมีพูดว่าอะไรของมึง
พูดจริงเพจนี้โคตรดีอ่ะความรู้
ไม่ใช่พูดเล่นๆมั่วๆโอ้เจ็บคอ บ่อย
พอแค่นี้พอแค่นี้
พากย์เสียงก็เจ็บคอเหมือนกันเนี่ยแต่ว่าคุณภาพเสียงจะเป็นไงวะ กีคีน กีคีน กีเคนพัทยา กีเคนพัทยามึงเลยภูกระดึง
มือสีไม่เหมือนกัน
สีคนละสีเลย สีคนละสีเลยหรือเปล่าฮะสีคนละสีเลย ถือไว้ ถ้าเพื่อพูดการเมืองเราก็ไม่ค่อยรู้อะไรหรอกเพราะเราไม่ได้ติดตามนานแล้ว
ใช่ถ้าเราพูดไปเดี๋ยวก็มั่วเดี๋ยวก็โดนถล่มใช่
<laughs> ถล่ม
โดนถล่ม
ไม่แต่อันนี้เราไม่ เกี่ยวอะไรกับการเมืองหรอกแต่แค่ว่าเล่นพูดเล่นๆเฉยๆแล้วกัน ลุงตู่หลังจากโดนด่าว่าอยู่นาน8 ปีก็ลาออกไปแล้ว ก็ ก็ไม่รู้แหละ
ไม่ได้เอายังอยู่ ยังอยู่ ยังออกข่าวเมื่อวานอยู่เลย
เอ้ย เสียงโคตรชัดเลยเขาบอก เราไม่มีการ์ตูนอะไรให้คุณดูนะเออเราไม่มีการ์ตูนให้คุณดูเราแค่มาไลฟ์สดให้พวกคุณดูเฉยๆนะเออ นะรู้เปล่า
ต้องรู้นะ
ดูรู้อะไรรู้อะไร
ได้ความรู้จากเราเยอะเลยนะต้องรู้
ผมรู้อะไรบ้างฮะผมรู้อะไรบ้าง
ก็แบบนั้นแหละเขารู้แบบนั้นเลยอ่ะ
<laughs> ความรู้อะไรวะเออ เดี๋ยวไอ้ปัญญาพรเอาโทรศัพท์มาดูสิ เปิดไลฟ์ขึ้นได้ปะ
กดไลค์อะไร
เปิดไลฟ์กูแล้ว
กดไลค์มึง
เปิดไลฟ์ดูไลฟ์อ่ะมันเปิดดูได้ไหม
ดูที่ไหน
โอเคครับเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
อย่าเลยครับ
มาต่อกันนะครับ แพลตฟอร์มต่อไปนะครับเป็นแพลตฟอร์ม
โอเคครับก็ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราด้วยนะครับผม
เจอกันใหม่
คราวนี้
เจอกันใหม่ในชาติหน้าเอ้ย
ใน TikTok
เฮ้ย
ใช่บ่
น่าจะใช่นะ
เออน่าจะใช่เหรอ
การสร้างตัวตนนะครับ
ไม่มีวันกำหนดนะอันเนี้ย
ด้วยคอนเทนต์นะครับที่
เฮ้ย
มีวันนะ
ทำให้มีผู้ติดตาม
เฮ้ย เฮ้ย
เยอะๆนะครับ เหตุผลมาจากคอนเทนต์ของเรานะครับหรือ
มึงปิดไลฟ์ไม่ได้สักทีเลยนะ
คลิป